ประการต่อไปครับผมอยากจะเรียกว่าเป็นสถานการณ์เฝ้าระวังเจ็ดวันอันตราย มีคนถามว่า สามสี่ วันนี้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างผมบอกว่าให้จับตาเจ็ดวันดีกว่าครับ เพราะเราจะได้เห็นภาพชัดเจน อาจจะมีการประกาศกฎอัยการศึก สภาพสังคมการเมืองขณะนี้เปรียบเสมือนการโยนเหรียญขึ้นไปบนอากาศออกได้ทุกหน้าครับออกหัวก็ได้ก้อยก็ได้ แล้วโอกาสเกิดปฏิวัติรัฐประหารนั้นเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ จึงต้องขอเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ ท่านจะเข้าร่วมการชุมนุมกับกลุ่มการเมืองกลุ่มใด เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานการแสดงออกทางการเมืองแต่ต้องสงบสันติอหิงสาปราศจากอาวุธ เราไม่สบายใจครับถึงความพยายามที่จะสร้างสถานการณ์ความรุนแรง ต่างกันต่างวาระหลายครั้ง ผมยกเหตุการณ์เดียวครับก็คือกรณีของ การยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าใส่ผู้ชุมนุมกปปส ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ในช่วงที่มวลชนนั้นหลับครับ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตมีผู้บาดเจ็บ แล้วก็พยายามจะไปบิดเบือนว่า มีกลุ่มอำนาจมืดหรือกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนั้นใช้ความรุนแรง ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่า อาชญากรนั้น มักจะได้ประโยชน์จากอาชญากรรมที่ตัวเองก่อไว้ ความหมายก็คือว่าการสร้างความรุนแรงแบบนี้ หวังอะไรครับหวังยั่วยุให้เกิดสถานการณ์ นำไปสู่การกดดันทหารให้นำกำลังออกมาทำปฏิวัติรัฐประหาร ซึ่งไม่ใช่ฝ่ายรัฐบาลซึ่งไม่ใช่ฝ่ายคนเสื้อแดงแน่นอนครับที่ได้ประโยชน์จากสถานการณ์นั้น เพราะกลุ่มฝ่ายประชาธิปไตยเขาประกาศชัดเจนว่าไม่เอานายกคนกลางไม่เอานายกมาตราเจ็ดไม่เอาทหารออกมาปฏิวัติรัฐประหาร ดังนั้นท่านก็ลองไปดูนะครับว่าผู้ที่ได้ประโยชน์สูงสุด จากการกระทำนั้นอย่างที่ผมบอกครับว่า อาชญากรมักจะได้ประโยชน์จากอาชญากรรมที่ตนเองก่อไว้เสมอ ใครเป็นผู้ได้ประโยชน์จากสถานการณ์นั้น ดังนั้นผมขอเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพครับว่า ตั้งแต่วันนี้ไป ถือว่าเป็นเจ็ดวันอันตราย ที่พี่น้องประชาชนจะต้องระมัดระวังตัว ในการดำเนินชีวิต การบริโภคข้อมูลข่าวสาร จะต้องวิเคราะห์ไตร่ตรองอย่างรอบคอบ อย่าตกเป็นเหยื่อของการยั่วยุหรือสร้างอุปทานหมู่ เพราะไม่เช่นนั้น ที่สุดแล้วสถานการณ์ความรุนแรงก็จะนำไปสู่การทำให้ทหารออกมาใช้กำลังในการยึดอำนาจในการทำปฏิวัติรัฐประหาร ดังนั้นเจ็ดวันอันตรายนี้ทุกภาคส่วนต้องช่วยกันนะครับตั้งสติแล้วก็พินิจพิเคราะห์ต่อทุกสถานการณ์ อย่างรัดกุมที่สุดนะครับ